วันนี้เราจะมาแตกประเด็นกันอย่างแรกก็คือเรื่องของวิเคราะห์ทำเลทองหล่อ
อันนี้มันเป็น มันเป็นเรื่องง่าย
สอง คือเราจะมีมาวิเคราะห์เรื่องของไลฟ์สไตล์
ครับ
แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของราคาอสังหาว่าถ้าอยากจะซื้อโซนเนี้ยต้องเตรียมตังค์เท่าไหร่เพื่อให้ได้ไลฟ์สไตล์แบบทองหล่อเอกมัย
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กิต
สวัสดีครับ
ก็มาพูดวิเคราะห์ทำเลกันอีกแล้ว ปกติเราวิเคราะห์หลากหลายทำเลมาเยอะแยะมากมายเลยเนาะ สุขุมวิทตอนปลาย
ครับ
พระรามสี่ นู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้เรามาถึงคิวทำเลทองอย่างทำเลทองหล่อนะคะไม่ใช่ทองอย่างเดียวนะ
ทองหล่อครับ
หล่อด้วยนะคะ แล้วก็ทำเลเอกมัยนะคะ ว่ามีความน่าสนใจยังไงนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคพี่กิต
ครับ
ตั้งแต่ทำอสังหามา พี่กิตก็ทำอสังหามาหลายปีเนาะ
อืม
ถ้าพูดถึงทำเลทองหล่อเอกมัย
ครับ
พี่กิตนึกถึงอะไรคะ
นึกถึง ความ luxury ของคอนโดอะที่ที่ขึ้นในแถวนั้นนะครับในทำเลนั้นๆแล้วมันก็มันก็ดูเป็นมีไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจนนะครับว่ามันมีครบครันมัน
อืม ค่ะ
ทุกอย่างมารวมกันที่นี่
ถ้าถามจิ๊บนะ นิยามคำว่าทองหล่อตอนนั้นน่ะ คือคิดคำคำหนึ่งมา ถ้าเราพูดถึงคอนโดเนาะ มันก็จะแบ่งเป็นโซนโซนที่เราคุ้นหูกันดีว่าเลือกซื้อคอนโดต้องเป็นทำเล
อืม ครับ
ซี บี ดี มัน มันมีคำย่อก็คือ Central Business District นะคะ ก็คือเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการแบบศูนย์กลางธุรกิจนะคะ
ครับ
ที่มี Office Building มี
ครับ
Shopping Mall เป็นย่านธุรกิจที่สำคัญ
อืม
ถ้าทองหล่อเนี่ย จิ๊บมีนิยามคำใหม่มาพี่กิต คือ ซี แอล ดี L มาจากอะไร
อืม
L มาจากไลฟ์สไตล์
อืมครับ
ซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ที่หลายๆคนเวลาลูกค้าเข้ามาหาเรา หรือแม้กระทั่ง Investor มาหาเรา ก็มักจะบอกว่าอยากได้คอนโดโซนทองหล่อเอกมัยในการ
ครับ
ซื้ออยู่เองหรือซื้อลงทุน เพราะดูแบบมันเก๋
อืม
มันชิค แล้วก็มันแบบ เขาเรียกว่า มี potential มากๆในการที่ ที่ดินมีค่อนข้างจำกัด เราจะมาแตกประเด็นกันสองลักษณะ อย่างแรกก็คือเรื่องของวิเคราะห์ทำเลทองหล่อในเรื่องของศักยภาพของทำเล สอง คือเราจะมีมาวิเคราะห์เรื่องของ
ครับ
อ่า ไลฟ์สไตล์นะคะ ว่า ไลฟ์สไตล์เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับการซื้ออสังหาอย่างไรบ้าง แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของราคาอสังหาว่าถ้าอยากจะซื้อโซนเนี้ยต้องเตรียมตังค์เท่าไหร่เพื่อให้ได้ไลฟ์สไตล์แบบ
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่า ทองหล่อเอกมัยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะคะ
ครับ อืม
พี่กิต จิ๊บเปิดอันนี้ให้ดู
อืม
เรื่องราคาทำเล
ครับ อ่า
Top สิบ ราคาที่ดินแพงที่สุดในกรุงเทพ อันดับหนึ่งก็คือจะเป็นสยามเซ็นเตอร์นะคะ
ครับ
หรือว่าพระรามหนึ่งเนาะอันดับสองวิทยุ
ครับ
อันดับสามคือช่วงสุขุมวิทตอนต้น
ครับ
อันดับสี่ สีลม อันดับห้า สุขุมวิท อโศกนะคะ ต่อมาก็คือเป็นสาทร เยาวราช สุขุมวิทนะคะ ก็โซนเอกมัย แล้วก็พญาไท พหลโยธินช่วงต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ ที่ ที่รวบรวมมาในปี หกสาม เนาะ ปี หกสี่ ยัง ยังไม่ได้มีมา อันนี้คือรวบรวมเป็น สิบปีนะ
ครับ
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สิบ ปีเนี่ย ขึ้นเป็นกี่เท่า หรือคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ สังเกตง่ายๆว่าถ้าเกิดจะเป็นโซนใกล้เอกมัยหรือสุขุมวิทที่เราพูดถึงเรื่องทองหล่อเอกมัยเนี่ย สูงขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ สิบ ปีที่ผ่านมาเพิ่มสูงขึ้นถึง สองจุดแปด เท่า จากตารางวาละประมาณ หกแสน บาท เป็นราคาเฉลี่ยหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น
อืม
บาท จริงๆถ้าถามว่าเราดูข้อมูลแค่เนี้ย ลูกค้าส่วนใหญ่ถามหาเรื่องทำเลทองหล่อเอกมัย แต่เราจะอ้างอิงข้อมูลจากไหนได้ล่ะ Living Insider เขาจัดอันดับมาค่ะว่า
ครับ
ทำเลที่มีคนค้นหาเยอะที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือทำเลอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ อ่ะ ทำเลค่ะ
ครับ
พี่กิต ทำเลที่มีคน
ขอซูม
search หาเยอะที่สุด ปี สองพันยี่สิบ สาม อันดับแรก อันดับที่หนึ่ง อโศกทองหล่อเอกมัย อันดับที่สอง
อืม
อ่อนนุชอุดมสุขพระโขนง อันดับที่สาม พระรามเก้าเพชรบุรีตัดใหม่ แต่พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อันดับหนึ่ง ก็ยังคงครองแชมป์นะคะ มงลงในการที่จะแบบมีคน search location ในการซื้ออสังหาเยอะที่สุด
อืม
หรือคอนโดเยอะที่สุดนะคะ อโศกทองหล่อเอกมัย เหมือนเดิม แต่ percentage มันเพิ่มขึ้นจาก
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ตำแหน่งเท่าเดิมหมดเลยนะคะ ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ในเรื่องของ location เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่จะเห็นได้ว่าทำเลอโศกทองหล่อเอกมัยเพิ่มขึ้นจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แสดงว่าคนที่ต้องการซื้อขายทำเลเนี้ยก็ยังมีเยอะ อันนี้เรื่องซื้อไปดูเรื่องเช่าไหมพี่กิต อันนี้เป็นเช่า ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สาม อันดับแรก อ่อนนุช อุดมสุข พระโขนง อันดับสอง พระรามเก้า เพชรบุรีตัดใหม่ อันดับสาม อโศก ทองหล่อ เอกมัย แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อันดับหนึ่ง อโศก ทองหล่อ เอกมัย อันดับสองพระรามเก้า
อืม
เพชรบุรีตัดใหม่ อันดับสาม อ่อนนุช อุดมสุข พระโขนง สุดท้ายแล้วอ่ะ
ก็ <chuckles>
ก็มาวิน
ใช่
อืม คือขึ้นมาจากอันดับที่สามนะคะ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง พี่มองเรื่องของการเช่าคอนโดในย่านนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองอะครับด้วยตลาดของทองหล่อเอกมัยก็คึกคักมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วทุกรายที่พี่เคยเจอลูกค้าที่เป็นต่างชาติอะเขาก็จะปักหมุดไว้เลยว่าตั้งแต่อโศกจนถึงทองหล่อฉันต้องได้ดูคอนโด เพราะว่า
อืม
ถ้าถ้าได้ตึกที่ชอบแล้วลงตัวแล้วแมทช์กับ สิ่งที่ตัวเองมองหาครับยังไงก็จะอยู่ที่นี่
ทำเลทองหล่อเอกมัยเป็นทำเลที่เนื้อหอมมากสำหรับชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งคนไทยเองนะคะ ทำไมชาวต่างชาติชอบอยู่ทำเลนี้
ครับ
เพราะสภาพแวดล้อมในโซนนั้นเนี่ย ร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ พนักงานใช้ภาษาอังกฤษได้ คือจะเป็นแหล่งรวมที่เรา เอ่อ ต่างชาติไปแล้วเขารู้สึกว่า เอ่อ สามารถสื่อสารกับคนที่อยู่ที่นั่นได้ พนักงานได้ ทำให้เขารู้สึกเออ
อืม
ก็อยู่ย่านนี้ แล้วทำให้เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก ไม่ได้ไกลจากตัวเมือง ใกล้กับโซน ซี บี ดี ที่ต้องไปทำงานนะคะ
ใช่
ก็อย่างที่ตัวเลขที่จิ๊บให้เห็นอะนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มคนของย่านนี้นะคะ ว่าทองหล่อเอกมัยใครอยู่บ้าง โอเค ข้อมูลนี้ถูกรวบรวมเมื่อปี สองห้าห้าเก้า เนาะ คือหลายๆปีที่ผ่านมาเราอยู่กับโควิดมาจะปีที่สามแล้วเนาะ
ครับ
อาจจะยังไม่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลมา ก็คืออย่างที่เราเข้าใจกันค่ะว่าคนที่อยู่ในโซนนี้ก็มีชาวญี่ปุ่นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ระบุประเทศไปเลยนะคะ แล้วก็ชาวตะวันตกค้าๆกันอยู่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีนักท่องเที่ยว เพราะโซนเนี้ย เอิ่ม โรงแรมหรูค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาที่เขามาเขาก็ต้องการอะไรที่ใจกลางเมือง ก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่ด้วยถึงสูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนไทยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจของทำเลทองหล่อเอกมัย อสังหาต้องดูเรื่องของสภาพแวดล้อม ย่านนั้นๆด้วยว่าย่านนั้นๆน่ะทำเลเป็นยังไง รอบข้างเพื่อนบ้านเราเป็นอย่างไร ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปซื้ออสังหาที่ Luxury แต่อยู่ในทำเลที่เป็นรองนะคะ การเติบโตของราคาแน่นอนมันก็ไปได้ไม่ไกลมากนัก แต่ถ้าเราเลือกอสังหาราคาที่เขาเรียกว่าสมเหตุสมผลราคากลางๆ
ครับ
แต่ในอยู่ทำเลที่แบบเฮ้ย ทุกอย่างมันแพง มูลค่าที่ดินไม่ติด Top สิบ ไลฟ์สไตล์ก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่ดี
อืม
รอบข้างมีคอนโดที่ราคาค่อนข้างสูงอยู่รอบเรา มันก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็น เอ่อ ยกระดับให้เรา เขาเรียกว่าเหมือนกับว่า มูลค่าของอสังหาทั้ง ทั้งหมดในทำเลนั้นนะคะ มันจะทำให้เพิ่มขึ้น โดยที่มันขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ด้วย คุณภาพชีวิตที่อยู่ ไลฟ์สไตล์ที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ location location ยังเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกซื้ออสังหา
ครับ
และอย่าลืมว่าทำเลนี้ก็เป็นทำเลที่คนไทยคนต่างชาติต้องการจะครอบครองกันอย่างมากๆ ยังเป็นทำเลที่ limited มีน้อยลงเรื่อยๆ และมีมูลค่าสูงขึ้นแม้จะอยู่ในช่วงวิกฤตโควิดก็ตามนะคะทุกคน อ่ะ
ครับ
พูดกันวิเคราะห์มาขนาดนี้แล้วเราไปลงแบบแต่ละโครงการกันบ้างนะคะ คืออันนี้เป็นความเขาเรียกว่าเป็นการที่จิ๊บไป survey มาส่วนตัวนะคะ ชื่อโครงการว่า The Fine Bangkok โครงการ The Fine Bangkok ทองหล่อเอกมัย
ครับ
เป็นของบริษัทซันเคียวฮงประเทศไทยนะคะร่วมกับ
ครับ
เคฮัง Real Estate นะคะ ซึ่ง
ครับ
อันเนี้ยคือต้องบอกว่าเป็นการ เอ่อ ออกแบบนะคะ ที่โดยบริษัทสถาปนิก สี่สิบเก้า แน่นอนเป็นบริษัทที่มีชื่ออยู่แล้วนะคะ จิ๊บว่าการสิ่งที่ความเอาสิ่งที่เป็นญี่ปุ่นชอบคือความละเมียดในการทำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนออกมาในการออกแบบก็คือเรียบง่ายละเมียดละไมเอาใจใส่ของที่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงละกันว่าไปดูโครงการเนี้ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นชั้นที่เป็นสระว่ายน้ำ ความชอบคือสระว่ายน้ำที่นี่เป็นชั้นบนทุกคน แล้วคือจะเห็นวิวสวยมากนะคะ
ครับ
อันนี้คือวิวจากสระว่ายน้ำจากโครงการก็คือจะเห็นวิวทองหล่อนะคะ ด้าน ด้านที่หันไปตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนทองหล่อ
ครับ
ซึ่งก็เทควิวได้สวยมากนะ แล้วก็มีความน่าสนใจก็คือว่าโครงการนี้พี่กิต ไพรเวท มาก มีแค่ประมาณ
ใช่
สองร้อย
สองร้อยยี่สิบ
นะคะ กว่ายูนิตเท่านั้นเอง
อืมประมาณ
ใช
อยู่ที่สอง่ร้อยยี่สิบยูนิตใช่ครับ
ความพิเศษก็คือว่าการที่มียูนิตน้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้ความเป็นเจ้าของหรือ owner กรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินแปลงนั้นๆเนี่ยเรามีกรรมสิทธิ์ที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าได้ถือครองอสังหาในทำเลที่ดีจำนวนยูนิตน้อย นั่นคือคีย์หลักของคำว่า Luxury จริงๆทุกคน และที่สำคัญโครงการนี้ค่ะพี่กิตให้ที่จอดรถมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Auto Parking อย่างพื้นที่ที่เห็นตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นบริเวณล็อบบี้เนาะ ก็จะเป็นเรียบหรูพื้นที่โปร่ง
ครับ
การออกแบบของเขาก็จะเป็นสไตล์แบบว่าเรียบง่ายแต่ดูดี แล้วก็คือวิวอ่ะมันสามารถ
ครับ
take view ได้ทั้งหมด ห้องก็คือสามารถเห็นวิวได้แบบ โอ้โห ห้องนี้น่าจะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยมั้ง ก็จะเป็น lounge ที่สามารถมานั่ง hang out ได้ แล้วก็มีครัวเป็นคล้ายๆกับ
ครับ
co kitchen นะคะ อยู่บริเวณข้างๆด้วยนะคะ
ใช่
ฟิตเนสค่ะทุกคน ฟิตเนสเรียบง่าย แต่เครื่องอุปกรณ์ค่อนข้างครบเลยนะคะ แล้วก็ take view ได้แบบ โห สุดลูกหูลูกตามีทั้งเรื่องของ cardio หรือแบบ
ใช่ต้อง ตัว คือตัวใช่ตัวส่วนกลางฟิตเนสกับตัวเลาส์เมื่อกี้ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับคือตัวกระจกที่เขามาที่เขามาทำติดตั้งที่ทั้งทั้งสองห้องอะนะครับทั้งฟิตเนสกับตัวเลาส์มันเป็นกระจกจากพื้นถึงฝ้าแบบจริงๆอ่ะไม่มีขอบเลยเห็นไหมครับ
ทุกอย่าง ค่ะ อือฮึ
อันเนี้ยคือชอบมากที่เราไปยืนแล้วแบบโอ้โห
เกือบทั้งชั้นเนี้ยคือเป็นกระจกเต็มบานหมดเลยนะคะ มันก็เลยทำให้
อืม
ดูโปร่งโล่ง แล้วก็ดู เอ่อ มีคลาสมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนที่ชอบอีกห้องนึง มันคือห้องคาราโอเกะ แล้วคือเครื่องเสียงอันนี้ถ่ายไม่ติดเครื่องเสียงนะ
ครับ
มีเครื่องเสียงค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ส่วนกลางที่นี่นะคะ มีชั้น สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นเหมือน เลาส์ ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ จริงๆมีห้องสำหรับเด็กด้วยนะคะ มีห้องคาราโอเกะ มีฟิตเนสนะคะ แล้วก็จริงๆมีเป็นแบบลานพัตต์กอล์ฟด้วยอยู่ชั้นบนสุดนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเป็นแบบที่นั่งชมวิวบนดาดฟ้านะคะ
ใช่บนดาดฟ้า ครับ
ส่วนชั้น สามสิบ ค่ะ ก็มีสระว่ายน้ำนะคะ มี เอ่อ เขาเรียกว่าจากุซซี่ไหม เอาไปแช่ได้นะคะ มีซาวน่านะคะ แล้วก็มีเหมือนจุดชมวิว อย่างที่จิ๊บไปยืนอยู่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ชั้น หนึ่ง ค่ะ ก็มีล็อบบี้ Co-working Space นะคะ เป็น private meeting room แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสวนเล็กๆอยู่ด้วยนะคะ
ครับ
มีรถรับส่งทุกคน มีรถรับส่งไปที่เอ่อ
อืม
บี ที เอส ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนกลางทั้งหมดของที่นี่นะคะ ค่อนข้างเยอะสำหรับ สองร้อย กว่ายูนิต จิ๊บว่าคุ้มอ่ะ คือไม่ต้องแย่งกันใช้ แล้วก็เป็นอะไรที่ Luxury ที่แท้ทรูเนาะ อันนี้เป็นห้องตัวอย่าง จริงๆที่เนี่ยจะมีไซส์ห้องค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่แบบ หนึ่ง ห้องนอน สามสิบสี่ ตารางเมตรสามสิบห้าตารางเมตร
สามสิบสี่
สอง ห้องนอนประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบหก แล้วก็มีแบบ เพนท์เฮาส์
ครับ
สาม ห้องนอน ประมาณเจ็ดสิบ
ครับ
กว่าถึง เก้าสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ถ้าพูดถึงราคาบ้างค่ะพี่กีตอนนี้ average ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
average ราคาน่าสนใจมากคือไม่ไม่เกินสองแสนน่ะของที่นี่ครับ
อืม
เรียกได้ว่าเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนกลางๆจนถึงประมาณไล่ไปที่ชั้นสูงๆอาจจะอยู่ที่ประมาณแบบแต่แต่สองแสนต่อตารางเมตรความว้าวก็คือว่าถ้าหนึ่งห้องนอนนะครับของที่โครงการนี้ครับอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าตารางเมตรใช่ไหมครับราคาอยู่ที่ประมาณห้าล้านกลางๆเท่านั้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดจะซื้อปล่อยเช่า average ราคาปล่อยเช่ามันก็ yield ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมช่วงนี้
ใช่ในราคาของตึกนี้ด้วยนะครับพี่ว่าอย่างตัวราคาที่เขาปล่อยเช่าอ่ะก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่นสองหมื่นนิดๆสำหรับหนึ่งห้องนอนสามสิบห้าตารางเมตรณปัจจุบันที่ที่ทางโครงการปล่อยเช่าก็อยู่ที่ประมาณสี่เปอร์เซ็นต์กว่าประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ ใครสนใจแบบไหนอยากซื้ออยู่เองซื้อลงทุนตอนนี้สามารถที่จะนัดหมายเข้ามาชมโครงการได้แล้ว แล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย เป็นโปรแบบโปรตรุษจีน
ครับ ใช่
รับอั่งเปาทองคำ สอง บาทนะคะ เป็นคอนโดสไตล์ญี่ปุ่นใกล้ บี ที เอส ทองหล่อ หนึ่งห้องนอนฟรีเฟอร์นะคะ เริ่มต้นที่ ห้าจุดสี่เก้า ล้านบาท ลดแรงกว่าครึ่งล้านนะคะ อันนี้ก็สำหรับโปรโมชั่นอันนี้ถือว่าดีมาก คนที่สนใจโครงการ The Find Bangkok นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่จิ๊บว่าทำออกมาได้ดีทีเดียว
อืม ครับ
แล้วก็ได้ใช้ความการออกแบบอะไรต่างๆที่เป็นจุดเด่นหลากหลายนะคะ ใครที่มองหาอสังหาที่คุ้มค่าเรื่องของราคาจริงๆ จิ๊บว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ ก็ติดต่อเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ หรือว่า แอดไลน์ V Agency หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ก็ได้นะคะ ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ อินบ็อกซ์มาก็ได้ค่ะทางทีมงานเรายินดีที่จะพาชมโครงการนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆจากทาง The Find Bangkok ด้วยนะคะ พลาดตอนนี้แล้วโอกาสในการซื้ออสังหาดีมีแค่ สองร้อย กว่ายูนิตเท่านั้นเองนะคะ ในทำเลที่ limited ขนาดนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดกัน